ลึกเข้าไปในป่าเขตหนองน้ำแอฟริกากลางมีเรื่องเล่าที่น่าขนลุก เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือจินตนาการ คองกามาโต ตัวทำลายเรือสัตว์ร้ายแห่งตำนานที่ซ่อนอยู่ในความมืด คองกามาโตเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานที่มีรูปร่างคล้ายสัตว์เลื้อยคลานบินได้ในทวีปแอฟริกากลาง โดยคำว่า คองกามาโต มีความหมายว่า ตัวทำลายเรือ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อที่บ่งบอกถึงพฤติกรรม หรือความน่ากลัวของงอมันที่มีพลังอันน่าเกรงขามถึงขนาดทำลายเรือได้สัตว์ชนิดนี้ถูกกล่าวขานว่า มีลักษณะคล้ายกับเทอโรซอร์หรือเทอราโนดอน ซึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลานบินได้ในยุคดึกดำบรรพ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วเมื่อหลายล้านปีที่ผ่านมา คองกามาโตถูกอธิบายว่ามีรูปร่างคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลานบินได้ในยุคดึกดำบรรพ์ มันมีปีกกว้างถึง 7 ฟุต เหมือนค้างคาวใหญ่ผิวหนังบางคล้ายหนังสัตว์เลื้อยคลานไม่มีขนหัว เหมือนจระเข้และมีจงออยปากยาวแหลมคมที่พร้อมจะฉีกเนื้อทุกสิ่งที่มันพุ่งเข้าหา ชาวเผ่าในแซมเบียและคองโกบอกเล่าถึงความน่ากลัวของคองกามาโตที่มักจะพุ่งเข้ามาโจมตีเรือของนักเดินทางที่กล้าผจญภัยเข้ามาในเขตของมัน เรือหลายลำถูกโจมตีจนล่ม มันสามารถทำร้ายคนบนเรือได้ โดยตรงทิ้งบาดแผลฉกรรจ์ที่เกิดจากจงออยปากอันคมกริบของมัน มันเป็นสัตว์ที่มีพลังอันน่าสะพรึงกลัวไม่เลือกเป้าหมายทั้งเรือขนาดเล็กสัตว์ป่าหรือแม้แต่มนุษย์ที่หลงเข้ามาในดินแดนของมัน บางครั้งเพียงแค่ได้เห็นร่างขนาดมือหมาของมันบินผ่านท้องฟ้าก็มาก พอที่จะสร้างความหวาดผวาให้กับทุกชีวิตในบริเวณนั้น ดวงตาของคองกามาโตถูกบรรยายว่าเป็นสีแดงสว่างเจิดจ้า มันเปล่งแสงในยามค่ำคืนทำให้ผู้ที่พบเห็น ไม่สามารถลืมภาพที่น่ากลัวนี้ได้ไม่ว่ามันจะอยู่ไกลแค่ไหน มันจะเฝ้ามองและรอเวลาโจมตี ในช่วงที่พายุแรงและท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยสายฟ้า คือช่วงเวลาที่คองกามาโตจะออกมาจากรังของมัน และนั่นคือช่วงเวลาที่ความสยองขวัญเริ่มขึ้นมันกางปีกกว้างขึ้นบินผ่านสายฟ้าคำราม ด้วยความโกรธเกรี้ยวดวงตาสีแดงเพลิงมองหาผู้ที่อาจเป็นเหยื่อของมัน ตำนานของมันยังถูกเล่าขานมาถึงปัจจุบันบางคนเชื่อว่าคองกามาโตยังคงมีชีวิตอยู่ล่องลอยในพื้นที่ที่ยังไม่ถูกค้นพบนักสำรวจ และนักเดินทางที่เคยได้พบเห็น ต่างเล่าถึงประสบการณ์อันน่าสะพรึงกลัว ในปี 1956 วิศวกรชาวอังกฤษ JPF บราวน์รายงานการพบเห็นคองกามาโตในพื้นที่ฟอร์สเบอรีเขาอธิบายถึงสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่บินผ่านท้องฟ้าเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลานบินได้ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ เหตุการณ์นี้ทำให้นักสำรวจหลายคนกลับมาสนใจตำนานที่ดูเหมือนจะลืมเลือนไป แล้วคุณล่ะคุณกล้าพอที่จะเชื่อในเรื่องนี้หรือไม่ หรือคุณจะกล้าพอที่จะไปยังป่าลึกแอฟริกาเพื่อตามหาความจริง ตำนานของกามาโตยังคงอยู่มันอาจแค่รอเวลาที่จะปรากฏตัวอีกครั้ง
ขอบคุณที่รับชมเงาลับแห่งราตรี Beliefs in Reality อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญครั้งต่อไป และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้สัมผัสความลึกลับไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของราตรี แล้วพบกันในความมืดของราตรีครั้งต่อไป